การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ เป็นขบวนการที่ต้องการตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียด เพื่อป้องกันปัญหาทางกฎหมายในอนาคต และนี่คือข้อควรระวังเรื่องเอกสารซื้อขายอสังหา 1. เอกสารสิทธิ์ จริงๆ โดยปกติเราจะรู้จักกันว่าเราจะซื้อจะขายเนี่ยเราต้องมีโฉนดที่ดิน แต่จริงๆ แล้วเนี่ยที่สำนักงานที่ดินเนี่ยกรรมสิทธิ์ที่จะบ่งบอกได้เลยว่าที่ดินนั้นหรือบ้านหลังนั้นเป็นของใคร มันจะมี2ส่วนค่ะ ส่วนแรกเขาเรียกว่าโฉนดที่ดิน มันจะบอกถึงเรื่องของที่ดินเท่านั้นนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงไหน เนื้อที่เท่าไหร่ ใครเป็นคนขออนุญาต หรือใครเป็นคนขอออกเลขที่โฉนด รวมถึงการขอกรรมสิทธิ์ต่างๆ นิติกรรมต่างๆ แต่จะไม่ได้บอกว่าที่ดินแปลงนั้นมีสิ่งปลูกสร้างอยู่หรือเปล่า มันจะต้องมีส่วนควบมาด้วยก็คือตัวสัญญาขายที่ดิน จะบ่งบอกได้ว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างเป็นอะไรสองส่วนนี้เป็นส่วนที่ประกอบกัน โดยทั่วไปเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าควรจะต้องมีแค่โฉนดที่ดินก็บอกได้แล้วว่าเราอะเป็นเจ้าของนะ แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยจะเป็นของเราหรือเปล่าเนี่ยโฉนดที่ดินไม่ได้บอกนะคะ อันนี้คือสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้ รวมถึงภาระผูกพันต่างๆเนี่ยโฉนดที่ดินแปลงจะบอกได้ว่าที่ดินแปลงดังกล่าว มีการติดจำนอง มีการปลอดภาระแล้ว หรือมีการโดนอายัดเป็นภาระหนี้กับธนาคาร ไม่ได้มีการผ่อนชำระ เขาเรียกมีการอายัดทำให้โฉนดแปลงนี้ไม่สามารถจะดำเนินการหรือทำนิติกรรมต่างๆได้นะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้เอาไว้กับโฉนดที่ดิน หรือเอกสารสิทธิ์ที่เกี่ยวกับที่ดิน 2. ตรวจสอบทรัพย์สิน การตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยก็คือการเช็คสถานภาพ เช็คโฉนด เช็คภาระผูกพัน ถามว่าถ้าเราจะตรวจสอบแล้วเราตรวจสอบได้ที่ไหนล่ะ แน่นอนเราคงต้องตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินเท่านั้น การตรวจสอบโฉนดควรตรวจสอบอะไรบ้าง ควรตรวจสอบว่าโฉนดแปลงนี้ กรรมสิทธิ์เจ้าของเนี่ยคือคนเดียวกับที่เรารู้หรือเปล่า 2. โฉนดแปลงนี้ มันมีการติดอายัดไหม ส่วนต่อไปในการตรวจสอบควรจะต้องตรวจสอบว่าตำแหน่งที่ดินหรือตำแหน่งบ้านที่เราจะซื้อขายเนี่ยมันถูกต้องไหม เขาจะมีผังพื้นใหญ่ๆเลยให้เราเห็น ในกระดาษไขเนี่ยจะมีช่องตารางต่างๆ เขาจะบุ๊กเลขที่ดินเอาไว้ ในโฉนดที่ดินเราจะมีเลขที่ดินระบุอยู่ ในเลขที่ดินนั้นมันจะไปอยู่ในแผนภาพรวม เมื่อมันไปอยู่แผนภาพรวมเราจะดูได้ว่าที่เราเนี่ยติดถนนไหม บ้านเราติดถนนไหม หรือมีทางที่เข้าออกได้ไหม 3. ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นนะคะ ปกติเวลาเราจะซื้อจะขายเนี่ยมันก็จะต้องมีการตกลงกันถูกไหมคะ จะมีเรื่องของค่าโอน โดยทั่วไปเลยเขาจะเรียกว่าค่าโอนค่าโอนใครจ่ายอะไรอย่างนี้ เราต้องมารู้กันก่อนว่าค่าโอนจริงๆเนี่ยมันคืออะไรบ้าง จริงๆแล้วค่าโอนเนี่ยมันมีทั้งหมด4ตัว ใน4ตัวเนี้ยมันจะจ่ายแค่3ตัว 3ตัวที่ต้องจ่ายแน่ๆเลย2ตัวหลักที่ต้องจ่ายคือค่าธรรมเนียมการโอนตัวที่2เขาเรียกว่าภาษีเงินได้ 3 4ล่ะเลือกจ่ายตามเงื่อนไข ก็คืออากรสแตมป์และภาษีธุรกิจเฉพาะ โดยหลักทั่วไปค่าธรรมเนียมการโอนและอากรสแตมป์จะแบ่งชำระฝ่ายละครึ่งระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย แต่ส่วนภาษีเงินได้เนี่ยจะเป็นผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องตกลงหรือทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ มันขึ้นอยู่กับการเจรจาในเงื่อนไขของผู้ซื้อผู้ขายที่มีการพูดคุยกัน ส่วนค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนถ้าผู้ขายยังติดจำนองกับธนาคาร เวลาเราไปที่กรมที่ดินก็จะต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมการไถ่ถอน ซึ่งอันนี้ไม่เยอะมากค่ะ นิดหน่อย เป็นแค่หลักร้อย แต่ผู้ซื้อเนี่ยถ้าวันนี้จะจำนองกับธนาคารต้องเสียค่าจดจำนอง ค่าใช้จ่ายยิบยิบย่อยๆ ที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับทางธนาคาร อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคาร แต่ที่กรมที่ดินคุณจะต้องมีคือค่าจดจำนองทั่วไปเลยค่ะ 1% ของยอดจำนองที่คุณต้องรับผิดชอบ อันนี้คือเป็นหน้าที่ของผู้ซื้อ 4. สัญญาจะซื้อจะขาย นี่ก็สำคัญไม่น้อยกันเลยนะคะ เพราะสัญญาเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกถึงเรื่องของกรรมสิทธิ์ ผู้ขายคือใคร ผู้ซื้อคือใคร สิ่งสำคัญเลยจะต้องมีการระบุไว้ชัดเจน 2. ระบุของเรื่องราคาที่ตกลงซื้อขายกัน วันนี้คุณซื้อขายกันราคาไหน วันที่คุณเดินไปที่กรมที่ดินที่จะมีการโอนกัน มันจะมีข้อมูลที่ชัดเจนแล้ว ส่วนที่ 3 คือกรอบระยะเวลา สัญญาตัวนี้มีระยะเวลาที่ชัดเจนทำเมื่อไหร่ สิ้นสุดเมื่อไหร่ การสิ้นสุดคือการที่เราจะมีการนัดหมายกันไปที่กรมที่ดิน เปลี่ยนกรรมสิทธิ์ให้ชัดเจน ต่อสุดท้ายก็คือสิทธิ์และหน้าที่ต่างๆ ที่ผู้ซื้อต้องรับผิดชอบ ผู้ขายที่ต้องรับผิดชอบ อีกส่วนหนึ่งค่ะที่ควรจะต้องรู้ค่าใช้จ่ายในการโอน ภาษี ค่าธรรมเนียม ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะต้องเกิดขึ้น ควรจะต้องเป็นของใครบ้าง ในสัญญาจะซื้อจะขายจะต้องระบุให้ชัดเจนค่ะ 5. ใบปลอดหนี้ ใบปลอดหนี้นะคะคือเป็นหลักฐานตัวหนึ่งที่ยืนยันว่าทรัพย์สินเนี้ยไม่มีภาระ ส่วนใหญ่ใบปลอดหนี้จะเกิดขึ้นกับคอนโด หรือเขาเรียกว่าห้องชุด วันนี้เราเดินไปที่กรมที่ดินแล้วเราบอกว่าเราจะไปโอนคอนโดห้องนี้ แต่เราไม่มีเอกสารตัวนี้มาเนี่ยสำนักงานที่ดินไม่สามารถให้เราโอนได้นะคะ เพราะเขาจะไม่รู้ว่า ห้องนี้มีภาระหนี้สินติดอยู่หรือเปล่าหรือปลอดภาระแล้ว ปัจจุบันใบปลอดหนี้จะมีเกิดขึ้นกับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง โดยเฉพาะในโครงการจัดสรรจะต้องมีการขอใบปลอดหนี้เหมือนกัน ถ้าวันนี้เราไม่มีการชำระค่าส่วนกลาง เพื่อให้มีความมั่นใจเราควรจะต้องตรวจสอบใบปลอดหนี้ก่อนซื้อบ้านกับหมู่บ้านจัดสรร ตรวจสอบนิติบุคคลนิดนึงว่าบ้านหลังนี้มีติดภาระหนี้สินอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องค่าส่วนกลาง สามารถออกใบปลอดหนี้ได้ไหม เช่นกันค่ะ ถ้าเป็นคอนโด ควรจะต้องติดต่อนิติบุคคล เพื่อขอใบปลอดหนี้ก่อน การขอใบปลอดหนี้ไม่สามารถจะขอได้ทันทีทันใดนะคะ แต่ละนิติแต่ละสถานที่มีระยะเวลาของเขา โดยส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 7-14 วัน กว่าที่เขาจะออกใบปลอดหนี้ให้เราได้ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ใบปลอดหนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายอสังหาค่ะ และทั้งหมดนี่คือข้อควรระวังเรื่องเอกสารซื้อขายอสังหา ใครมีข้อสงสัยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ